สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่กวินพามาชมดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบในกระถางค่ะ ลมแรงค่ะ กุหลาบสวย ต้นนี้บานหลายครั้งแล้วนะคะในปีนี้ บานหลายครั้งแล้วค่ะ เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นเดียวนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย พี่กินไม่มีที่เนาะก็เลยปลูกในกระถางค่ะ ปลูกในกระถาง แต่ว่าต้องรดน้ำบ่อยๆค่ะ วันหนึ่งต้องให้ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่งั้นก็จะเหี่ยวเร็วมากเลย ถ้าปลูกบนดินไม่เป็นไรค่ะ ถ้าปลูกในกระถางเนี่ย ดูแลยากหน่อยเนาะ ก็ต้องให้น้ำบ่อยๆค่ะ ไม่ให้น้ำถ้าเป็นวันสองวันเหี่ยวเลยค่ะ กุหลาบดอกสวย ฝนตกพอดีค่ะเพื่อนๆ อันนั้นต้นโหระพานะคะ พี่กินก็ไม่ถอนแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นนะ ก็หอมดีค่ะ โอลมแดง ฝนมาลมมาค่ะ สีสวย กุหลาบเล่นลมค่ะ ต้นนี้ก็สวย คือพี่ควินจะไม่รอให้ก็แก่นะคะ คือ ต้นนี้ต้นชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาโตประมาณนี้พี่ควินก็เลยเอาไปปลูกในกระถางอีกกระถางหนึ่งนะคะ เผื่อว่าต้นนี้แก่แล้วก็ได้มีต้นนู้นอีกนะคะ ดอกไม้ในกระถางนี่ค่ะพี่กวินก็เพิ่งปลูกนะคะ ต้นข้างล่างนี่ โอ้ลมแรงค่ะเพื่อนๆ เนี่ยฝนตกพอดีค่ะเพื่อนๆ พาชมกุหลาบและดอกไม้ในกระถาง โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ Thank you.